อี พี แล้วนะครับก็คุยเรื่องการเชื่อมบัญชีนะครับ แต่ว่าเราจะมาคุยเอ่อลงลึกใน Seller Balance นิดนึงนะครับ ก็คือบางท่านนะครับมีปัญหาเรื่องการหมุนเงิน ก็คือเราจะมาอ้านี้นี่เร็วไปนิดนึง คือเรามาที่การเงินนะครับ แล้วก็มากด Seller Balance หรือกดอีกที่หนึ่งก็คือ ก็มา Seller Balance เข้าได้หน้าเดียวกัน ถามว่าตรงนี้เออมันจะมีถอนเงินอัตโนมัติ ซึ่งถอนอัตโนมัติเนี่ยมันจะถอนทุกวันพฤหัส ของสัปดาห์นะ แต่คราวนี้มันจะมีประเด็นว่าเราหมุนเงินไม่ทันหรือว่าจะต้องเออเป็นมือใหม่ที่เอาเงินมา cash flow พอเงินพอลูกค้ารับสินค้าปุ๊บแล้วเงินเข้าร้านเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะ <coughs> กดถอนเงินได้เลย ก็เข้าไม่เกินสองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงก็คือจะเข้าแล้วนี่นะครับ แล้วเราก็ถ้าเราเข้าหน้านี้มันมันมีใส่รหัสนิดนึงก็คือเราสามารถที่จะมาใส่รหัสได้ นะแล้วตรงนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆว่าการคืนเงินคืนคำสั่งซื้ออะไรเนี้ยหักจากค่าใช้จ่ายธุรกรรมต่างๆเนี่ยเราสามารถที่มาดูตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือตรงนี้เห็นไหม ถ้ามันกดไปเนี่ยมันจะเชื่อมไปอ่าเนี่ยเห็นไหมจะ รหัส อ่าเดี๋ยวลองใส่นิดนึง อ่ะ คือตรงนี้มันกรณีว่าอันเนี้ย อาจจะคุยอีกนิดนึงคือข้อควรระวังคือบางท่านเนี่ย ไม่ได้ คนดูแล Account แค่คนเดียวหลายคนแล้วคราวนี้ประเด็นคือเป็นปัญหายังไงคือ เคยมีกรณีที่ว่า เอ่อให้อีกคนหนึ่งเป็นเป็นแฟน ยังไม่ได้ถึงขนาดแต่งงานกันจริงแล้วมาดูแลเขา แอบเชื่อมบัญชีนะแล้วถอนบัญชี อันนี้ออก บัญชีเราออกเอาบัญชีตัวเองเข้าแทนนะเห็นเคสนั้นไปก็คือโดนยึด Account ไปเลยไปมาก็คือเปลี่ยนเบอร์ด้วยเพราะเขามีทั้งรหัสมีอะไรคือเขาเปลี่ยนเบอร์เสร็จ เขาก็พอเป็นเบอร์เขาเสร็จเขาก็เชื่อมบัญชีธนาคารตัวเองเข้าไปแล้วก็ถอนบัญชีเอ่อตัวแฟนผู้หญิงออกแล้วเอาตัวเองเข้าแล้วเงินก็เข้า เอ่อกระเป๋าเขาตลอดเลยแล้วก็ไม่รู้คราวนี้พอ เราทำธุรกิจหลายธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีเวลามาดูทุกร้านนะเออบางท่านนะบางท่านก็คือเงินก็นั่นพอเลิกกันไปก็เป็นปัญหาเลย นะครับผม อันนี้ก็เลยอาจจะให้ระวังเพราะว่าการยืนยันตัวตนเนี่ย <coughs> ตัวบัญชีธนาคารมันจะยืนยันพร้อมกับบัตรประชาชนถ้าโดนถอนออกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เกข้อหนึ่งที่ย้ำที่ เอ่อ อี พี ที่แล้วก็คือเรื่องเบอร์โทรศัพท์ถ้าถ้าใช้แบบเติมเงินก็ควรดู เอ่อเก็บซิมหรือว่า ให้ดีแล้วก็เติมอย่าให้หมดอายุตรงนี้ก็มีผลเพราะว่าซิมเนี่ยถ้าเราเป็นเติมเงินแล้วเราปล่อยหมดอายุเนี่ย ซิมเนี่ยมันจะ ขาดทันทีพอขาดทันทีปุ๊บทางเจ้าของซิมเนี่ยเขาจะเอาซิมเนี่ยไปรี รีมาขายใหม่อีกรอบซึ่ง เอ่อเขาอาจจะทิ้งช่วงปีหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วถึงจะเอามาขายหลังจากที่คนเก่าเลิกใช้เบอร์หรือว่าหมดเบอร์อายุหมดขาดแล้วขาดเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ ขาดแล้วขาดเลยคราวนี้ประเด็นพอเขาเอาซิมไปรีใหม่ปุ๊บเนี่ยถ้ามีคนใหม่ เขาเอาเบอร์นั้นไปใช้แล้วเขาเข้าบัญชี Shopee คือเข้าได้นะ อันนี้คือระวังแต่คนอาจจะนึกไม่ถึง นะพวกที่ใช้เบอร์ทิ้งเบอร์ทิ้งเนี่ยระวังเลยนะ account อาจจะโดนแฮ็กโดยแบบไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับผม โอเค